จังหวัดชลบุรีควายชื่อฉลามขาวและหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับของคุณสุรพงษ์กิ่งแก้วจาก เอฟ ห้า ฟาร์มจังหวัดขอนแก่นจากตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นควายชื่อสมใจหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดนะครับของคุณนางของคุณเมตตาสารพันธ์จากเมตตาฟาร์มนะครับจากตำบล เนินยางอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ควายชื่อหยกขาวหมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้านะครับของคุณสมศักดิ์อันทเกตจากสถานีควายมหาชนจากตำบลหนองว่าอำเภอบัวบัวลายจังหวัดนครราชสีมาควายชื่อเรดฟอร์ดและสุดท้ายหมายเลขหนึ่งเก้าสี่ของคุณกัลยามงคลเดชฮิรันนะครับจากแทนคุณฟาร์มจากตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีควายชื่อบิ๊กเบิ้มทั้งหมด หกตัวเห็นไหมครับว่ายิ่งอายุมากขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นพลังมัดกล้ามเนื้อยิ่งโตขึ้นนะครับกรรมการต้องนะฮะต้อง ถ้าภาษาสุรินทร์ว่าชื่อกบาลแล้วนะฮะภาษาเขมรว่าชื่อกบาลแล้วคือปวดหัวแล้วภาษาบ้านเขาว่าปวดหัวนะฮะ เมื่อกี้นี่น้องหันมาเลยแมนเอียงนอชื่อกบาลมีเขมรมาด้วยเลยนะขมาตัวเดียวอยู่สเลนนานทุกแม่ได้ติดติดนอกหัวหน้าสอนชัย
แปลด้วยครับแปลด้วยครับ พูดแล้วก็ต้องแปลด้วย
ผม ผมเป็น
วันนี้มานะครับผมให้ความรู้และวิชาการผมมีข่าวดีมาบอกให้พี่น้องผู้ชมในสนามด้วยนะครับ
เชิญครับ
นะครับเนื่องจากว่าทางกรมปศุสัตว์นะครับนะเราคือเปิดรับข้าราชการนะครับหลายตำแหน่งเลยนะฮะก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มาชมงานวันนี้นะครับว่าใครมีลูกมีหลานนะครับสนใจจะสมัครเข้ารับราช
หรือเปล่านะฮะเท่ากันหรือเปล่าเป็นยังไงลักษณะท่วงท่าเหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ไหมเรามาดูร่วมกันมาศึกษาร่วมกันพี่น้องที่อยู่ทุกทุกตรงนี้นะครับสามารถมีกระบือสวยๆหรือควายสวยหล่อๆสวยๆอย่างนี้ได้เช่นกันถ้าเราเป็นนัก breeder นัก genetic นักปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะเชื่อมั่นว่าไม่เกินความสามารถของพวกเราแน่นอนนะครับ
ผลการตัดสินครับ ในคลาส ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เดือน เพศผู้ควายเผือกมหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลอันดับที่ห้าหรือ ชมเชยอันดับที่สอง คือควายหมายเลข หนึ่ง เจ็ด ห้าครับ
เจ็ดห้านะครับของคุณเอกชัยสังคมณีนะครับจาก กอพระพรฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นฮะน้องชื่อเพชรสยาม
รางวัลอันดับที่ สี่หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลข หนึ่ง เก้าสี่ครับ
ของคุณสมศักดิ์อันทเกตนะครับจากสถานีควายมหาชนหนองว่า อำเภอบัวลายนครราชสีมาน้องชื่อเรดฟอร์ด
หนึ่งเก้าสี่ครับหนึ่งเก้าสี่ตัวสุดตัวสุดท้ายครับอาจารย์
หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่นะอ่ะหนึ่งเก้าสี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
หนึ่งเก้าสี่นะครับของคุณกัลยามงคลเดชหิรันแทนคุณฟาร์ม ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีน้องชื่อบิ๊กเบิ้ม
รางวัลอันดับที่ สามหรือรองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลข หนึ่ง เจ็ด หกครับ
หนึ่งเจ็ดหกนะครับของคุณรัตนาสุขจิตจากธนาทิพย์เกตแก้วมณีฟาร์มตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีน้องชื่อฉลามขาว
เหลือสองตัวที่ได้เข้าชิงครับคือหนึ่งเจ็ดแปดและหนึ่งเจ็ดเก้าครับ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าขยับมาอยู่ด้วยกันครับ
นะฮะหนึ่งเจ็ดแปดและหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดแปดของคุณเมตตาสารพันจากเมตตาฟาร์มตำบลเนินยางอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ควายชื่อหยกขาวและหนึ่งเจ็ดเจ็ดของคุณสุรพงษ์กิ่งแก้วจากตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นควาย
หนึ่งเจ็ดเก้าครับอาจารย์
อ่าหนึ่งเจ็ดเก้านะ หนึ่งเจ็ดเก้ากับหนึ่งเจ็ด แปด แปด หนึ่งเจ็ดเก้ากับหนึ่งเจ็ดแปดนะฮะหนึ่งเจ็ดเก้าของคุณสมศักดิ์อันทเกตจากสถานีควายมหาชนจาก อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาควายชื่อเรดฟอร์ดมาดูดิครับสองตัวนี้หนึ่งเจ็ดแปดกับหนึ่งเจ็ดเก้าและเป็นของใครครับหมอโก้เชิญเลยครับ
พี่น้องครับจับตาจ้องมาที่สองตัวข้างหน้าครับ เสียสมบูรณ์ยกมือสูงๆครับนี่หนึ่งเจ็ดแปดชื่อว่าน้องหยกขาว นี่ก็แชมป์หลายสนามครับเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ของเสียเมตตาเสียชิดเมตตาเมตตาฟาร์ม นะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้ายกมือครับ นี่นี่เป็นมือน้ำของสถานีควายนะครับ จาก โคราชนะครับเจ้าแรดฟอร์ดลูกชายของเจ้าโรนัลโด สองตัวนี้ก็แชมป์หลายสนามครับวันนี้มาเจอกันเองครับ พี่น้องครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้ จะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดแปด ควายงามเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์จากเมตตาฟาร์มเจ้าหยกขาวขอเสียงปรบมือดังๆครับ หรือพี่น้องเห็นต่างคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะต้องตกไปอยู่ที่ เรดฟอร์ด หนึ่งเจ็ดเก้าจากสถานีควายเมืองโคราชขอเสียงปรบมือดังๆครับ และ ขออนุญาตประกาศเป็นชื่อจังหวัดนะครับระหว่างกาฬสินธุ์หรือโคราชนะครับ และรางวัลชนะเลิศในคลาสนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เดือน ควายเผือกเพศผู้ มหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คือควายมาจากจังหวัด
จังหวัดนะครับ
จังหวัด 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 ขอแสดงความยินดี กับพี่น้องจากจังหวัด นครราชสีมาครับ
หมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้าของคุณสมศักดิ์อันทเกตจากสถานีควายมหาชนตำบลหนองว่าหนองบัวลายนครราชสีมาเจ้าเลสฟอร์ด และลำดับที่สองนะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดของคุณเมตตาสารพันเมตตาฟาร์มจาก
เดือนนะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง เดือนครับ มากกว่า ยี่สิบแปด เดือน
มากมากกว่า ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสอง เดือนนะมีทั้งหมดสมัครมา สี่ ตัว แต่ว่าเข้ามาแค่ แปด ตัว เดี๋ยวสักครู่ผมจะอ่านรายนามให้ทราบนะครับหมายเลขหนึ่งแปดศูนย์หมายเลขหนึ่งแปดสองหมายเลขหนึ่งแปดสามนะอีกสักครู่